ค่ะ สังเกตไหมถ้าเวลาฉันพูดถึงเดี๋ยวเขาก็จะต้องเอาคลิปของดิฉันเอารูปน่าเกลียดเอาอะไรไปต้องไปทำ คือมีลักษณะของ การอาฆาตแค้นและไม่ยอมพ่ายแพ้ ยิ่งเขาขีดเส้นใต้เน้นใส่ใคร นั่นคือคนคนนั้นกำลังเหนือเขาอยู่ เพราะฉะนั้นยิ่งเขาเล่นงานสาวิตรีพยายามจะเล่นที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 สารพัดที่จะเล่นนั่นแปลว่า สาวิตรีถือไพ่เหนือคนบางคนเราต้องมองอย่างนี้นะคะ มันยิ่งเล่นเรายิ่งดัง สาวิตรีถือไพ่เหนือ นี่คือสันดานของจระเข้เท่าที่ดิฉันรู้จักมา เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ใครที่เขาเอาไม่ลงแล้วยังเหนือกว่าเขามีสถานภาพที่ดีกว่าเขาและเขารู้ตัวเขาไม่สามารถจะเอาได้เขาจะเล่นใหญ่เล่นเหนือ พยายามที่จะต้องลงข่าวให้คนเชื่อสารพัด เอารัวๆแล้วคิดว่าการกระทืบซ้ำรัวๆจะยิ่งทำให้สาวิตรี ดับลงจริงๆแล้วมันไม่ ถ้าสาวิตรีเป็นลูกโป่ง การกระทืบลงไปในไอ้ท่อที่เป่าลูกโป่งมันจะยิ่งทำให้อะไร แต่ถามว่าจะถึงขั้นแตกไหมเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ Mai Chalawan เอง ไม่ได้มีข้อมูลเอง แต่เขาได้มาจากคนอื่นคนนั้นคนนี้ที่ ส่งมาแล้วแต่จะได้มา เพราะฉะนั้นถ้า เขาทำไม่ประสบความสำเร็จคนก็จะไม่ส่งข้อมูลให้เขาไม่ต้องดูอะไรค่ะ ดูฝ่ายจำเลยตอนนั้นที่เขาอวดว่าเดี๋ยวเขาจะเอาการแก้อุทธรณ์ของจำเลยละเอียด15ข้อออกมาให้ดูเขาออกมาให้ดูได้เท่าไหร่คะ4ข้อ ออกมาทีหนึ่งดิฉันตีทีหนึ่งออกมาตีดิฉันตีออกมากูตีออกมากูตีแล้วกูตีละเอียดด้วย จนฝั่งจำเลยมองเห็นว่าไม่มีประโยชน์ กลายเป็นเสียประโยชน์เพราะว่าฝั่งโจทก์รู้แล้วว่า มึงอุทธรณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นกูเตรียมแก้ไว้ได้ก่อน เขาก็เลยไม่ได้ข้อมูลอีกเพราะฉะนั้นยิ่งเขา เล่นงานสาวิตรีให้รู้เลยว่า เป็นเพราะเขาอาฆาตที่เขาทำอะไรสาวิตรีไม่ได้ ทำไม่ได้เลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่ามุ้งป่าไม้หรือเรื่องอะไรก็ตามทีคุณดูสิไอ้คลิปที่เอามาเปิดเนี่ย ดัดเสียงไปดัดเสียงมาเปิดกันกี่ครั้งแล้ว ส่งไปให้เจ้าหน้าที่แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เกิดค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านกกอกเป็นอะไรยังไง ต้องยอมให้ไอ้ ไหลเป็นหัวโจก